ฝนตกอึ่งออก เด็กน้อยกำลังกินต้มอึ่งมาเด้อมากินต้มอึ่งกับเด็กน้อยพุ่นน่ะอู้ยแซ่บบ่แซ่บบ่พุ่นน่ะ แต่ตัวไข่ไข่อืมแซ่บแซ่บแซ่บหลาย
มีแต่โตไข่ไข่
นี่ซักไข่มันออก
โอ้ย มือสีกโลด
เอาในมือล่ะ
บ่เป็นหยัง
อืม
เอาไปหลัง
มือสีกเลย มือสีกเลย
บ่ต้องใช้ซ้อน
บ่ต้องใส่ซ้อนนะมือเลย เออ มันจังสิแซ่บเอาเข่าน้ำบ่เข่าน้ำบ่
บ่เอาบ่มัก
เออแซ่บบ่แซ่บบ่ต้มอึ่งแซ่บบ่
มักแต่โต แซ่บ
แซ่บแห้งบ่
แห้ง
ตอนนี้เด็กเด็กหญิงแหมบกำลังกินต้มอึ่ง
ปล่อยไปน้ำได้ไหมล่ะ
เบิ่งแหน่
แต่บ่หลัง
ฝนตกเมื่อคืนพี่น้องเอ้ยฝนตกฝนตกฝนตกอึ่งออกอึ่งออก
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะพะนะ
เย่ได้อึ้งหลายป่ะ
พะนะ
บ้านทุ่งมันตกอะไรไม่ออกหลาย
ปาด แซ่บแห้งบ่
อู้
โอ้
อืม
ยไข่อึ่งไข่อึ่ง
คุณเนี่ยอาที่คุณนั่งตอบคุณ
พี่ออกพี่ออก พี่ออก โอ้ยยกนิ้วยกนิ้วเลยอึ่ง
มันตกน้ำเจ้า
ไข่แซ่บหลายปาด
น้ำมงปะ
นั่นนี่น้ำอืมว่าเลย
อืมสี่ตัวก็อิ่มแล้วนี่ พุ่งกลางเลย อืม กินอึ่งแซ่บหลายแซ่บหลาย กินต้มอึ่ง
ย่างนี่เขากัน
แซ่บแห้งคักเนาะ
ตัดกระแดดเลยเอาวะ ถ้าแดดอะไรเลย
อืม
เออคือเอาเลย
เท่านะ
ได้ถามผู้บาทไปเห็นกันปะ
บ่ได้ไลฟ์สดโดนแล้ว
ฮะ เดี๋ยวไปเบิ่งวานเฮ็ดหยังมัน
อยู่ในตู้เย็นมีอยู่ โอ้ย อยู่ในตู้กับข้าว
บ่ได้ไลฟ์สดเลย
ปลาร้าทอด
เอาดูกใส่นี่ถ้วยนี้
อืม พี่น้องพี่น้องเบิ่งฝนมันตกเมื่อคืนนี่อึ่งออก เด็กหญิงแหม่มก็เลยมากินอึ่งชอบมากเลยอึ่งเขาบอกอร่อยมากแซ่บบ่
อร่อยมาก
อืมนะ
มีคนเบิ่งอยู่เปล่า
อืม
ผู้ใดเบิ่ง
อย่ามาไล่หมู่แม่เกียม
นั่นน่ะ
มีแต่คนดัง
อืม
ฉันเป็นคนดังแล้วเนี่ย
มีคนเบิ่งหนึ่งคนก็คือกูนั่นเอง
อุ้ย เอาอยู่บ้านเขามาแล้ว
เออ
แต่ก่อนลุง ลุงหยัง
อืม
ลุงมาเขามา
อืมเดี๋ยวนะโอ้ยเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บคักต้มอึ่ง
หลอกเนื้อหลอกเนื้อ
อืมเพิ่นน่ะผู้ป่วยย่วยอยู่บัดนี้เนื้ออึ่ง
ผมไปกัดปากมือ
อืม
ปากอึ้ง
อืม
อื้อกัดเพราะใดมันแข็ง
กินข้าวน้ำแน่
เออเขียวบ่มี
แถวบ่มี
มันแห้งเลย
แถวหายไปหมดแล้วบ่มีจักเหล่มแล้วแต่บ่มี
อ่าเด็กหญิงแมบกินอึ่ง
พ่อใหญ่ใดก็เข้ามาแล้วค่ะ
เออเพิ่นน่ะแซ่บหลาย
ลุงตัวนั้นว่ามาเด้อลุงกินอึ่ง
เออ
อืม
ผู้ใดเข้ามา
ลุงหนอม
อ่า
ก็พัดมัน
อ้อ
นะ
อ้อ
ไปไปแดกก็พัดมัน
โอ้โหสิบ่ได้ไปอย่างอื่นสิครับ
เออเอาบ่บ่ดี
ไม่เห็นจานอึ่งแล้วนี่
ลุงนอนบ่
อืม
บอกไปนั่งกินไปนั่งแต่คนมันยังแสบ
นั่งเนี่ย
อร่อย
อืม
เขาสิหูว่ามันเป็นหยัง
แซ่บแซ่บแซ่บหลาย
กูบ่ได้ติดตามมึง
อืมเพิ่นน่ะมีแต่ตัวบักใหญ่อึ่งแม่ไข่
จับไข่ขึ้นไปเบิ่ง
อืมโอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลายอึ่งแม่
จับแล้ว
กินทุกตัว
ไข่ อืม
กินทุกส่วนส่วน่
นี
เล่นทุกวัน
ต้มอึ่ง
แซ่บหลายขี้อึ่งก็บ่ออก
มันไม่กี่หรือมา
บ่
อืมบ่มีขี้นี่มีแต่ไส้
เอ้ยบ่แม่นใส่ไข่มันตอนนั้นโอ้ยไข่อึ่งไข่อึ่ง
อะไร
มันอื่น
ยังบอกยังไงกับน้องบอกแม่ว่าน่ารักจังเลย
เพิ่นน่ะ อืม
ไม่น้องมาแซ่แซ่บบ่
ลุงอยากบ่ถามมึงวินถามมึงลุงมันอยากบ่
อืม
อืมน้องออกไปแล้ว
เออออกไปแล้วก็ถามมึงอยากบ่
ยายน้อมมาแซ่บบ่
แม่เด้อมากินต้มอึ่งเอิ้นเพิ่นมากินต้มอึ่งนำ
บ่ได้ออกเด้อเต้า
อืม
ก็ท่านออกเดี๋ยวลุงน้องอยากบ่
อืม
ลุงน้อมว่าอยาก
อ่ะยกนิ้วยกนิ้วเบิ่งแซ่บส่ำใดยกนิ้วเบิ่งยกโป้เลยค่ะแซ่บหลายแซ่บหลายมากินต้มอึ่งนำกันกินต่อ
บ่ยกได้กินต่อ
โอเค
ไว้น้องวันน้องวันจุดสกัด.